สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ducati M821 Performance ที่เป็นปี 2019 นะครับผมอย่างแรกต้องบอกก่อนว่า Ducati M821 เนี่ยจะเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี 2015 2016 และปี 2017 นะครับ 2017 2017 เนี่ยจะเป็นการคาบเกี่ยวระหว่าง Ducati M821 Generation แรก แล้วก็จะมาเป็น Ducati M821 Generation ที่ 2 นะครับ อันเนี้ยคันเนี้ยจะเป็น Ducati M821 Generation ที่ 2 นั่นเองก็คือมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เป็น minor change ไม่ได้ all new นะครับ จะเป็นM821 Performance ที่เป็น all new ก็คือจะไม่ใช่ all new จะเป็นที่minor change ก็จะมีเบาะที่ปาดบางหลาย ๆ คนก็จะเห็นนะ821 ที่ตัวเก่าเบาะก็จะเป็นตรงๆ ซึ่งพอเป็นตรงๆแล้วมันเกิดอะไรท่าทางการขับขี่คนขี่จะขี่ยาก เพราะว่าเบาะตรงทำให้ขาเนี่ยหนีบเบาะเยอะไปหน่อย ขาก็จะถึงพื้นน้อย แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า Ducati M821 ตัวนี้เบาะเรียวแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับเรียวเหมือนเป็นสามเหลี่ยมวืบเข้าไปแล้วก็ใหญ่ ตัวเนี้ยท่านั่งของการขับขี่จะทำให้เราขับขี่ได้ดีมาก ขาจิกพื้นถึงได้ดีมาก แล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยที่เบาไปเกือบอีก 10 กว่ากิโลนะครับ รวมทั้งครอบท้ายแบบใหม่ การดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับอ่ะคันนี้โชคดีที่ได้ท้าย Ducati Performance แล้วก็ได้ไฟเลี้ยว Ducati Performance ที่เป็น LED เปิดที่นี่สว่างตาแตกเลยนะครับตัวนี้ เอาเป็นว่าชัดและก็ไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับผมตัวเนี้ยอ่ะมีอะไรอีก Ducati M821 ผมรีวิวไว้หลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ ตัวรถค่อนข้างใหญ่และบึกบึน พอมาเป็นตัวเนี้ยจะเรียวแต่ไม่เล็กนะ จะเรียว firm แต่บึกบึนยังไงกันแน่วะ ก็คือเรียวบึกแล้วก็ขี่ง่าย อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือไม่ใช่คนแบบเออบึกโคร่งอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยดูถังน้ำมันนะเนี่ยจะเล็กเลยเรียวเล็กสวยไปเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวยกถังนะครับผม อ่ะส่วนไฟนี่เลยเป็น LED แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหมสวยไหมนี่คือไฟ LED นะครับผม แล้วเดี๋ยวดูไฟเลี้ยว LED ตัวแต่ง Ducati Performance เห็นไหมมองตรงนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยู่ในที่มืด สว่างล่อนเลยนะครับ คือสว่างแบบชัดเจนสวยงามมากๆนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า Ducati M821 Minor Change Generation ที่ 2 มีอะไรเพิ่มเติมบ้างเครื่องยนต์เนี่ย ได้รับการปรับจูนให้แรงกว่า Ducati Performance Generation ที่ 1 แน่นอนและเบากว่านะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนกัน ก็คือแคลงแล้วก็สีแคลงจะ minor change มานิดนึง และที่สำคัญเนี่ยตัว Performance เนี่ย ไอท่อ Termignoni เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ มันจะยาวกว่า คือยาวแบบเทอะทะเลย แต่พอมาเป็นตัวนี้ออกสั้นนิดเดียวเองเห็นไหมนี่คือมือผม ประมาณ2มือ ยังไม่ถึงเลย นิดเดียวคือกระทัดรัดแต่เสียงลั่นแผดนุ่มนะครับ จะลาเสียงตัวนี้จะไม่เหมือนเสียงของ 795 796 795 796 เนี่ยก็คือจะออกทุ้มเป็นลูกอย่างเดียว จะไม่มีเสียงแทบไม่มีเสียงแหลมเลย แต่พอมาเป็น Ducati M821 เนี่ยเป็น Performance เนี่ยได้ท่อ Performance ได้กรอง Performance และมีการจูนกล่องที่เป็น Racing Performance ออกจากโรงงานอีกเนี่ย ทั้งแรงม้าทั้ง torque ทั้งรอบการขับขี่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากรถเดิมอย่างชัดเจนนะครับ ทุกๆอย่างเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ก็ M795 M796 เวลาหน้าจอเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคำว่า DP วิ่ง และถ้ามันเป็นตัวเนี้ยที่มันเป็น Performance แล้วเนี่ยเปิดหน้าจอมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค ปิดปุ๊บ เปิดขึ้นมาดูนะครับ Racing เห็นไหมเนี่ยแหละคือ Racing Racing ก็คือรถที่มีท่อ มีกรอง มีกล่องที่เป็นของ Performance นะครับ บางคันจะเป็นรถ Standard ที่ไม่มีท่อ Thermic เขาก็อาจจะไปติดตั้งในภายหลังได้นะครับ แต่ว่าคันนี้จะเป็น Performance แท้ๆ ออกศูนย์ ไมล์ 12,000 เอง รถคันนี้ 821 อย่างที่บอกสามารถปรับเบาะต่ำได้ ปรับเบาะสูงได้ คันนี้จะเป็นเบาะต่ำอยู่ ก็คือเบาะ 785มิลลิเมตรเบาะ 785มิลลิเมตรอันนี้เบาะต่ำอยู่นะ คนสูง 155 ขึ้นไปขี่ได้ครับ และบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถที่เบามาก ขี่ง่ายกว่า 795 อีก แต่เครื่องเนี่ยบอกเลยว่ารุนแรงกว่า 795 และ 796 มากๆ ถ้าใน segment นี้ Ducati Monster M821 แรงที่สุดในบรรดา Monster ไม่นับ 1200 และ 1200S นะครับ แล้วก็ไม่นับ 937 ตัวใหม่ แต่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมมาชอบ Monster 821 gen นี้มากที่สุดแล้ว เพราะตัวใหม่ออกมาโครงถักหายไปกลายเป็นเหมือนรถยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งญี่ปุ่นเลย มันทำให้แบบเอ้ยมันเสียเอกลักษณ์ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่ล่ำบึกแล้วก็เพรียวนะครับ สวยมากๆเลยเนี่ยกล้ามมันชัดมาก มันจะไม่เหมือนบึกอ้วนๆอวบๆนะครับ อันนี้จะเป็นบึกแล้วก็เห็นกล้ามเนื้อชัดเจนเห็นไหมครับ ดูครับดูถังดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมทรงมันดีมากอ่ะลองมองจากมุมหลังสำหรับคนที่จะซื้อนะครับผมเนี่ย เห็นไหมนี่บวกกับได้หน้าจอที่เป็นสีด้วยนะครับผม นี่เลยหน้าจอสี ตัวเก่าจะเป็นหน้าจอขาวดำนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นจอสีที่ค่อนข้างสวยงามเวลาขับตอนกลางคืนเนี่ย ตัวสีเนี่ยเขาก็จะตัดแสงเอาไปให้ก็จะเป็นสีดำเห็นไหมเนี่ยสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นตอนกลางคืนเซ็นเซอร์เขาก็จะจับว่าไมค์ตัวเนี้ยโอเค ฉันต้องเป็นสีดำแต่พอคุณออกที่สว่างปุ๊บตัวไมค์เนี่ยก็จะทำการเหมือนกับว่าจับแสงสว่างเข้ามาได้ว่าโอเค ฉันกำลังขับอยู่ตอนกลางวัน หน้าจอจากสีดำที่เป็น background เนี่ยก็จะเอามาเป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้จะมี Quick Shift Up Down ให้ด้วยตัวนี้มันมาก บอกเลยว่ามันจริงๆ Quick Shift Up Down จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะไม่ได้ถ่ายรีวิวด้านซ้ายนะเพราะว่าผมขี้เกียจจะยกแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่คือ Quick Shift นะครับ Quick Shift Up Down เลย ขับมาแรงๆเนี่ย shift ปั้งปั้งลากไม้ถึงสีส้ม แล้ว shift เลยปั้งแป๊ดปั้งไปเนี่ย สนุกมากบอกเลยว่า 821 เป็นรถที่ขับสนุกไม่ได้แรงล้นล้น เหมือนพวกคลาส600 เหมือนตัวพัน แล้วก็ไม่ได้อืดขนาดนั้น ถ้าใครที่ตัดสินใจที่จะซื้อ821 เนี่ย ใครที่จะซื้อดู รถบิ๊กไบค์ดีกว่า คุณอยากได้ ไม่อยากได้ตัว 400 เพราะว่าอาจจะช้าเกินไป หรือไม่อยากได้1,000ซีซีเพราะแรงเกินไป คุณดูเป็น 821 ที่คุณสามารถ daily use ได้ ขับในชีวิตประจำวันได้ ขับในเมืองซอกแซกรถติดๆไปทำงานได้ทุกวัน แล้วก็ขับกลับบ้านต่างจังหวัดไกลๆได้ หรือว่าคุณอยากจะขับลงสนามมันก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง เพราะว่ารถคันนี้มีโหมดได้ถึง 3 โหมดครับ นั่นก็คือโหมด เดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่มีโหมด sport touring แล้วก็ urban ครับผมพอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเราเวลาเปลี่ยนโหมดกดตรงนี้1ทีก็จะเป็นหน้าจอโหมดสปอร์ตนะครับ เวลาเลือกก็กดขึ้นลงตรงนี้เป็นinfo ที่แจ่มมาก พอมาเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย ABS Ducati Traction Control เนี่ย จะลดลงน้อยมากเพื่อให้เราได้แบบว่าให้เราช่วยเหลือรถมัน แต่พอเราใช้โหมด touring เนี่ยระบบช่วยเหลือต่างๆ มันก็จะมากขึ้นนะครับพอไปโหมดทำอะไรโหมดเริ่มต้น Urban เนี่ยทุกอย่างก็จะมีมากขึ้นเพื่อให้เราให้รถช่วยเหลือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS กดเบรกนิดเดียวมันล็อกแล้ว มันล็อกแล้วนะไม่ให้ล้อฟรีนะครับผมเนี่ยพอมาเป็นทัวร์สปอร์ตปุ๊บ รถจะเปิดโหมดช่วยให้เราน้อยมาก เราต้องช่วยรถนะครับ รถจะไม่ช่วยเรานะครับ ทีนี้โอเค เอาละครับผมต่อไป บอกว่ารถคันนี้ถามว่า Ducati M821 นอกจากความสวยแล้วเนี่ย พวก อาการสามัญประจำรุ่นมันมีอะไรบอกบ้าง ผมเวลาผมขายรถนะ ผมก็จะบอกหมดเลยว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงบ้าง เช่น 795 ก็จะมีเบาดับร้อนดับร้อนสตาร์ทไม่ติด เพราะว่าไดเป็นไดไต้หวัน คุณต้องไปเปลี่ยนไดเดนโซ แต่บอกว่า Ducati M821 ถ้าไล่กันมาตั้งแต่ Gen 1 ตัวนี้ Gen 1 จะมีปัญหาที่คันเร่งไฟฟ้าจะชอบพังเร่งได้ไม่ถึง 4,000 รอบ ไฟเครื่องโชว์ลูกค้าบอกพังต้องซ่อมให้เป็นหมื่นนะครับผม แล้วก็พวกไอตัว pressure sensor ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะชอบแตก อันนี้ก็พันกว่าบาทก็จะทำการเปลี่ยนให้แล้ว แต่พอมาเป็น Ducati M821 Performance ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างเดียวที่ผมเจอเลยนั่นก็คือคันเร่งไฟฟ้าไม่มีแล้วนะ แต่จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำมัน <coughs> จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำมันนะครับ คุณเติมน้ำมันเต็มถัง เติมน้ำมันเต็มถังปุ๊บ แต่ น้ำมันก็จะบอกคุณว่าหมดอยู่ดี นั่นคือเซ็นเซอร์ลูกลอยพัง ตัวเนี้ย ตัวคันนี้ไม่พัง เพราะว่าคันนี้ซ่อมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซ่อมที่ศูนย์ Ducati นะ แล้วพร้อมทั้ง เช็คระยะที่ศูนย์ Ducati ให้เลย เช็คระยะยังไม่ได้เช็คนะครับ ตัว annual ยังอยู่ เดี๋ยวผมจะนำเช็คระยะให้ แล้วก็ตัวนี้จะทำการลบให้ รถคุณก็จะพร้อมขับเลยไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว การปัญหาเฉพาะรุ่นผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีปัญหาอย่างเดียวที่ผมแค่เจอ Quick Shift Up Down เนี่ยถือว่าอึดมากครับผมเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมาก คือรถคันนี้เวลาผมรับรถเข้ามาในร้านเนี่ยผมจะรับซื้อรถที่มันค่อนข้างที่จะ clean clean นะ ไม่ใช่แบบว่ารถสีแดงล้อหน้าสีเขียวรถหลังล้อหลังสีเหลืองน็อตฟ้าน็อตม่วงน็อตอะไรเงี้ยเต็มไปหมดผมจะไม่ซื้อ ผมจะซื้อรถที่มัน clean clean แบบนี้เห็นไหม Performance ออกศูนย์มีท่อกองกล่อง แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวหน้าที่เป็น Performance ออกศูนย์ดูคาติแท้ๆเลยอะถ้าใครไม่เห็นกดซูมให้ดูนี่เห็นไหม หน้าหลังเลยเนี่ยผมจะซื้อชอบซื้อรถแบบนี้ไอ้พวกประเภทแบบว่าเอาไม่ได้ว่ากันดีกว่า รถที่ท่อกระป๋องท่อไทยหรือท่อแบบที่เป็นสแตนเลสถักถักมั่วๆอะไรเงี้ย ผมจะไม่ซื้อนะครับ และอีกอย่างผมไปวิ่งไปซื้อรถด้วยตัวเองทุกคัน ไปดูรถตัวเองจากเจ้าของบ้านตัวจริงทุกคันนะครับ ผมสภาพไม่ได้ เลขเครื่องเลขคอไม่ตรงวิ่งไม่ดีอะไรไม่ดี ผมไม่ซื้อผมยอมไปไกลแล้วกลับนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รถที่ดีที่สุด บางคนเก็บเงินมาได้หลายแสนนะครับ ไปซื้อรถอะไรมาก็ไม่รู้พอซื้อมาพัง เจ้าของบ้านไม่รับผิดชอบนะครับ แต่ว่าร้านเราเนี่ยซื้อมารถพังเรารับผิดชอบนะครับ ก็จะมีรถยกวิ่งไปรับให้คุณ แล้วก็ไปซ่อมให้คุณนะครับ ที่สำคัญพอซ่อมเสร็จไปส่งให้คุณอีก เพราะฉะนั้นก่อนส่งมอบ ผมจะต้องดูแลคุณให้ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องไป ซ่อมให้คุณเพื่อเสียเวลาอีกนะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ ราคาเงินสดอยู่ที่ 290,000ถ้วนๆ สำหรับไฟแนนซ์นะครับ ออกรถจบแค่ 2,999 บาท ผ่อนอยู่ที่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ดูคาติ M821 ผ่อน 7,000 กว่าบาทเอง นะครับ คันนี้ขอคุณให้แค่ เป็นพนักงานนะครับ ถ้าเป็นพนักงานใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน 3 แผ่น ใช้ หนังสือรับรองเงินเดือน หรือใบสลิปเงินเดือนล่าสุดที่มันเป็นคาร์บอนนะครับ หรือจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับผมเอาอันเนี้ยมาทั้งหมดสำเนาบัตร 3 แผ่น แล้วก็อันเนี้ยแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะครับผมเอามาเดี๋ยวเราจะทำการให้เจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากมาดูรถที่นี่ดูเสร็จปุ๊บพร้อมเซ็นเลยก็เดี๋ยวจัดให้เห็นไหมดูดิโคตรใหม่เลย โอเค แล้วถ้าสำหรับใครที่ทำอาชีพอิสระรายวันนะครับเปิดร้านอาหารตามสั่งชาไข่มุก หรือว่าเปิดร้าน อะไรอย่างนี้ที่ผมบอกไว้ทุกคลิปเปิดออกได้นะครับผมคุณสามารถออกรถได้ ขอสำเนาบัตรประชาชน 3 แผ่น statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ มีหน้าร้านชัดเจน เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อันนี้จะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ โอเคสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดี 42 งามวงศ์วาน 54 โทรหาผม 090 235 7080 รับรองไม่ทำให้ผิดหวังครับ หรือ add ไลน์เบอร์ผมได้เลย หรือจะทักเข้ามาใน Facebook ได้ หรือจะโทรมาได้หมดครับผมร้านผมเปิดให้ท่าน 25 ชั่วโมงกันไปเลย ยกเว้นมาดูรถนะครับ มาดูรถผมขอเปิดให้ตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม โอเค จะโทรติดต่อผมหรือไลน์หาผมได้ตลอดนะครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ